เชยโอ้ย โอ้ยพื้นดินสนั่นหวั่นไหว ตกลงมาแบบแรงกระแทกอย่างแรงเลยน่ะ โอ้ เอ๋ เขาวงกตนี้ช่างเงียบมากเลยแฮะ โอ้โอ้ โอ้ ทางนั้นเหมือน โอ้บันนี่โดนแรงดึงดูดไม่ให้ร่วงอยู่น่ะโอ้โอ้ร่วงแล้วร่วงแล้ว โอ้โอ้ย เอ๋ เหมือนบันนี่กำลังกระโดดหนีอะไรอยู่เลยแฮะ หรือว่าทางนั้นมันจะมีสัตว์ประหลาดโอ้แต่นี่โชคดีนะที่ชัยก็ตกมาทางฝั่งนี้ไม่เจออะไรเลยน่ะโอ้ทางสะดวกมากงั้นทางอย่างนี้เราก็จะไปทางหอคอยไม่ได้แล้วล่ะสิเหมือนทางฝั่งนั้นจะมีอะไร เอ๊ะ บันนี่หายลงไปในเขาวงกตเรียบร้อยแล้วแฮะ เฮ้ย ทุกคนคิดว่าวันนี้ชายก็จะเจออะไรน่ะแต่วันนี้เราได้อยู่กับบันนี่ด้วยบันนี่น่าจะตกมาก่อนชายเกิล หรือไม่ก็โดนแรงดึงดูดอยู่น่ะเอ๊ะเลยแบบว่าเหมือนชายเกิลตกลงมาก่อน เอ้ย หายไปแล้วแฮะ แล้วก็ไม่เห็นมีสัตว์แบบ เหมือน game master เพิ่งปล่อยออกมาตามสายตาของชายเกิลเลยแฮะ เชอะ โอ้ เฮ้ย นี่มัน bombardino crocodilo โอ้ย เจ้าจระเข้ AI แต่ว่ามันวนเวียนอยู่ทางนั้นโอ้ ส่วนบันนี่กำลังจัดการมันอยู่โอ้โอ้ โอ้ ดูท่า มัน กำลังลอย แบบงงๆ สับซ้ายสับขวาหมุนซ้ายหมุนขวา เฮ้ย ใช่ก็ว่า นี่แหละโอ้มันค้างอยู่ตรงบันนี่แล้วชื่อเพิ่มใช่ก็ขอ ยิงแบบระยะไกลเข้าปักมันเฮ้ยเอ๊ะ โอ้ โอ้ เย้ย เฮ้ยเฮ้ยตกลงมาเป็นของเล่นเลยแฮะ <laughs> ได้ของเล่นมาเฉยเอาบันนี่เธอได้ยินฉันไหม
ชายเกิลนี่
เอ้าเธอไม่เห็นฉันเลยเหรอ
เนี่ยบันนี่ได้ ของเล่นแล้วดูสิ
โอ้ระหว่างที่เธอกำลังจัดการมันฉันเห็นอยู่ทุกอย่างเลยทุกคนเห็น ทุกคนเห็นหมดแต่เธอไม่เห็นฉันและทุกคน ว้าวนี่มันของเล่น
โอ้
<laughs> ว้าว กลายเป็นของเล่นเฉยจากเจ้า
โอ้เด้งด้วย
bombardino crocodilo
มันคือของกากน่ะ นี่ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นของขวัญนะชายเกิล
เฮ้กลายเป็นของขวัญเหรอเธอจะห่อของขวัญเหรอ
ใช่มันจะกลายเป็นของขวัญน่ะ บันนี่อยู่ในนี้มาหลายเดือนแล้ว
เอ๊ะ
โอ้ หายไปแล้ว ว้าวได้เป็นของขวัญนั่นก็คือเค้ก้แมคโดนัลด์
โอ
โอ้อร่อยมากเลย
โอ้โอ้งั้นแสดงว่าถ้ามันมาอีกเราจัดการมันมันจะเปลี่ยนจากของเล่นแล้วก็กลายเป็นของรางวัลที่เราจะได้ใช่ไหม
ใช่แล้วแต่ประเด็นคือ บันนี่เหลือกระสุนแค่40นัดเองแล้วจะทำอะไรได้นะในรอบต่อไปเนี่ย
เออ
อืม
ฉันว่า เราอาจจะต้องช่วยกัน ฉันลองเช็คแป๊บว่าฉันมีกระสุนเต็มสูบเท่าไหร่ ฉันมีกระสุน30 130และ6เฮ้ย อาจจะพอได้อยู่ เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
โว้วมันมาแล้ว
โอ้ เฮ้ย
กระสุนเหลือแค่10นัดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยฉันช่วยเองฉันช่วยเอง โอ้เลือดมี 8,650 แต่ว่าเหมือนมันจะรีบูตได้เรื่อยๆเลยแฮะ นี่แน่
นี่เด้
โดนไหม
ใช้ RPG ยิงได้อยู่
โอ้ โอ้โอ้ ชื่อ
ใช้ RPG ยิง
เออ
RPG หมดแล้ว
เพื่อที่เราจะได้ของขวัญเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเลือดมันเหลือแค่พันกว่าแล้วเย้
เลือดเหลือ 1,800 เลือดเหลือ 1,800 ว้าว เย้
จัดการมันได้ bombardino crocodilo
แล้วเจ้าตัวเล็กอยู่ไหน มันจะ drop item ลงน่ะว่าแต่ item มันไปไหนน่ะ
เอ๋ หรือฉันจัดการมันแบบแหลกสลาย
เฮ้ย
item เลยไม่มา
หายไปไหนน่ะ ไม่มีแฮะ
เอ๊ะล่วงอยู่ข้างล่างบ้างหรือเปล่าชุบพุบพุบพุบมันแถวแถวนี้นี่
ไม่มีเลยชายเกิลเธอยิงมันแหลกสลายกลายเป็นฝุ่นไปเลยแฮะ
โอ้โอ พลาดเลยแฮะสงสัยจัดการด้วยเผาการปืนอาบน้ำมนต์ไม่ได้แล้วล่ะสิ
แย่มาก
เราไม่ได้ item โอ้โอ้นี่เออต้องใช้กระสุนอาบน้ำมนต์ไม่ได้แฮะชุบเฮ้ย
โอ้มาอีกตัวแล้ว
เออเออ เออ
ว้า
โอ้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 นี่แน่นี่ จัดการมาอ่ะเอ๋ยโอ้ยโอ้ยร่วงเลย โดนสอย เชย กำลังรอของรางวัลแต่ไม่ได้เฉย เชื่อเฮ้ยเกิดใหม่แถวเดิมดู เยอะแยะเลยนะ โอ้โอ้มันเกิดมาจากอะไรเนี่ย game master spawn มาเต็มเลย โอ้สงสัยเราต้องจัดการให้หมดเราก็จะมีของขวัญของรางวัลได้มาเต็มเลยแน่นอนโอ้ทำยังไงมันเยอะขนาดนี้เฮ้ย RPG ยิงเข้าไปเฮ้ย เล็งเป้า กว่าจะออกโดน โดน เอ๊ะ โอ้โอ้ โดนไหมเนี่ย มันบุ้มไปหรือยัง บุ้มไปหรือยังไม่รู้เจ้าโอ้ย โอ้ จัดการมันทางนู้นจัดการมันทางนู้น โอ้ มันนี่จัดการมันด้วยอะไรน่ะทำไมถึงแบบว่า มันตายเรื่อยๆเลยแฮะโอ้ชุบ นี่ โอ้ชุบ ตามไปดูตามไปดู โอ้ชุบ โอ้โอ้กระสุนหมดเฮ้ยลงน้ำก่อนแป๊บลงน้ำเลยแฮะลงน้ำก่อนบุ๊บบุ๊บบุ๊บโดนตามติด โอ้บันนี่มีรถถัง สอยมันลงมาได้เต็มเลยฮะโย้ยมันว่ายน้ำตามมาด้วยบุ๊บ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  เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ว้าวตามมาอย่างระยะประชิด โอ้ นี่นะนี่นะนี่นะ
ขึ้นมาชายเกิลขึ้นมาเร็ว
โอ้ชุบขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ชุบโอ้โอ้โอ้ นี่เฮ้ยฉันประจำตำแหน่งแล้วโอ้ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในรถถังเพื่อที่จะจัดการมันว่าแต่รถถังนี้มันเจ๋งมากเลยนะ โอ้โอ้
พอฉันจัดการได้ตัวหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้ฉันก็ได้ของขวัญว่าเป็นรถถังน่ะ
โอ้อย่างเจ๋ง รถถังนี้มันเจ๋งมากเลยนะโอ้โอ้สอยตกลงมาหลายลำเลย <laughs> เราจะได้ของ ขวัญเต็มหมดแน่เลยโอ้โอ้ โอ้มันทำอะไรเราไม่ได้เพราะเราอยู่ในรถเกาะ
เย้
โอ้
ได้ของขวัญกี่อันไปเก็บกันมาดูสิ
ว้า
เอามากองรวมกันชายเกิลหนึ่ง
ว สอง
สอง
สาม
สาม สี่
ส่วนอันนี้ห้า
เย่เย่เย่ได้ห้าแล้วอันนี้หก
โอ้มีอยู่
โอ้อันนี้หก
นี้ด้วย อันนี้เจ็ดโอ้ยกไม่ขึ้นน่ะ
อันนี้ อันนี้แปด
โอ้ยยกไม่ขึ้นแฮะติดโอ้ เธอได้แปดแล้วอันนี้ได้เก้า
ไม่อันนั้นคืออันที่แปดฉันนับรวมไปแล้ว
อ๋อที่ฉันจับอยู่ โอเคแปด
ว้าวเรามีแปดอันแน่
แล้วนี่ล่ะ
ชายเกิลขอเป็นอะไร
จะเพิ่ม
อันนี้ซากบันนี่นะชายเกิลเออไม่น่าจะใช่
อ๋อโอเค มันจะสปอนอะไรออกมาหรือเปล่าร่างเธออาจจะเอาไปรวมมาด้วย
ไม่น่าจะ
โอเค ลุ้นมากเลยแฮะ
อันนี้ก่อนอันนี้ได้อะไร ชายเกิล
ฉันว่านะ
ได้อะไรนะ
น่าจะได้ ได้เครื่องบินลำใหญ่พาเรากลับบ้าน เอ๊ะ ว้าว
โอ้
ได้รถถังอ่ะ ว้าว
อันนี้ได้ โอ้ใช่มันเป็น bombardino crocodilo นี่มันเป็นทหารนี่อันนี้ได้อะไร
เอ้างั้นต้องเป็นรถทหาร
อันนี้ต้องได้อะไร
นอกจากรถถังมีรถอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นรถทหารเหรอ
ใช่ รถทหารน่ะ ในเมื่อมันเป็น
ใช่ไหม
ทีมทหารมันต้องเป็นรถทหาร
ได้รถทหารเหรอ น่าสนใจมาก
เอ๊ะ ชึบ
มันนี่ลุ้นอยู่ไม่เห็นออกมาเลยแฮะ
สงสัยเกมมาสเตอร์หมดโควต้าให้เราแล้วหรือเปล่าน่ะ
อ้าว ใครเป็นรถฮัมวี่อันนี้ล่ะ
เอ๊ะ เราจะไม่ได้ของกินบ้างเลยเหรอ ฉันรู้สึกหิวเหมือนกันนะเนี่ย
ชายเกิลหิวหรอกเหรอ
ใช่ ฉันหิวมากเลยน่ะ รอบแรกเธอได้แมคโดนัลด์ตั้งหลายถาด ส่วนฉันยังไม่ได้กินอะไรเลย
อันนี้ได้อะไรนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้
โอ้โอ้ว้าว เฮลิคอปเตอร์
ได้หอแฮะ
นี่มันฮอไมครับ
เหลืออีกกี่ลำเนี่ย ดูอันนี้จะได้อะไรดูสิ
เอ๊ะฉันคาดหวังมากเลยว่าฉันจะได้ของกินน่ะ เอ๊ะ
อ้าว
เอ้า
ได้ตำรวจ
คุณตำรวจไมครับ โอ้ร่างเธอแหลกสลาย
บันนี่ไม่มีอะไรแฮะ
ไม่ได้อะไรออกมาด้วย
อันนี้ล่ะ อันนี้ได้ ว้าวรถถัง Minecraft
โอ้
เหลืออีก3ลำฉันคาดหวังว่าจะได้ อะไรมากินบ้างเหมือนที่ชายก็บอกแฮะ
ใช่ ฉันก็คาดหวัง เพราะฉันหิวแบบว่าหิวตาลาย
โอ้ กล่องนี้เป็นกล่องนิวเทลล่า
นูเทลล่า โอ้ เยอะมากเลย
อะไรดี อีก2อัน
รู้สึกมีพลัง
ชุบอันนี้จะได้อะไรน้อ
รออย่างมีความหวัง
โอ้
โอ้โอ้
เป็นทหาร Minecraft แฮะ
เอ๊ะมากันทั้งกองเลย
อันสุดท้ายอะชายเกิล
ฉันคาดหวังว่าฉันจะได้ไก่ร้านลุง เฮ้
ไก่ร้านลุง
ไก่ร้านลุง
ปิ้ง
ไก่ร้านลุง โอ้เฮ้อหมดกันได้ของกินแค่นูเทลล่า
รถทหาร โอ้รถทหารบรรทุกไก่นี่
โอ้โอ้ โอ้ สมตามคาดหมายงอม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 สมหวังสมหวัง
<chuckles> รถทหารบรรทุกไก่ยำๆๆ กันเองแล้วชายเกิลดูสิ
โอ้โอ้ เย้ยนี่ของรางวัลมันจัดการช่วยจัดการให้เราโอ้
ว้าว ล่วงไปแล้ว
สอยร่วงแล้ว
อันนี้จะได้อะไรน้อตื่นเต้นตื่นเต้น
นี่มัน ของรางวัลพันธมิตรของเรา
ชายเกิลตื่นเต้นไหมว่าจะได้อะไร
ตื่นเต้นสิ
ลุ้นกันตอนนี้ได้อะไรฟิง โอ้ได้คอปเตอร์ ตำรวจ
โอ้โออีกลำหนึ่งลอยขึ้นไปแล้วน่ะโอ้ฉันรู้สึกว่าอยู่ในเขาวงกตวันนี้ฉันรู้สึกปลอดภัยมากเลยโอ้มันมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้คุณทหารคุณตำรวจของรางวัลของเราจัดการมันอยู่ โว้วเป็นศึกแบบว่าใหญ่มากชุบ
โว้
เฮ้ยอยู่ในเขาวงกตวันนี้ก็สบายดีเหมือนกันแฮะให้ของรางวัลจัดการกันเอง โอ้โอ้ สอยให้หมดเลย เอาให้ร่วงให้หมด bombardino crocodilo โอ้ดูท่าแล้วเอาอยู่หรือเปล่าน่ะ กองกำลังของเรา โดนจัดการไปเยอะแล้วน่ะ
ชายเกิลเราต้องไปขึ้นรถบ้างแล้ว
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย ลำไหนลำไหนใช้ได้ลำนี้ฉันจะลองจัดการมันนี่นี่ เฮ้ย เล็งป้าปืน โอ้
หมดไหม
เอ๊ะ เหมือนจะเงียบไปแล้วแฮะหมดแล้ว
เย้
โอ้ เยี่ยมมากเลย
โอ้รถถังทหารพังหมดเลยน่ะ
บรรดาคุณทหาร
ในที่สุดเราก็จัดการได้แค่รอบนี้น่ะ
ว้าว มันมากมันสุดมันทุกหยดเลย
เป็นไงบ้างใครชอบ อะไรแบบนี้บ้างน่ะบันนี่ก็เซอร์ไพรส์มากเลยที่มันมีอะไรแบบนี้โผล่มาน่ะ
ใช่แค่บอมบาดิโอ้โอ้คุณทหารช่วยด้วย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้โอ้ เย้ ฮ่าฮ่าฮ่าร่วงเรื่อยๆร่วงเรื่อยๆ เอ๊ะ นี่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 โอ้โอ้โอ้คุณทหารเอาอยู่ไหมอะโอ้โอ้มันเริ่มคุณทหารเริ่มไม่ไหวเริ่มไม่โอ้ดูสิมันแบบ
<laughs> มันมาแล้ว โอ้หนีหนีก่อน ไปขึ้นรถถังไปขึ้นรถถัง
เฮ้ย
บันนี่ไปขึ้นรถถัง
โอ้โอ้ฉันกำลังไปฉันกำลังไปรถถังคันนี้รถถังคันนี้ โอเคฉันก็ขึ้นรถถังแล้วเดี๋ยวฉันก็ช่วยเอง นี่นะนี่นะ นี่นี่จัดการมันจัดการมันจัดการมัน รัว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 ไป ป๊อปปืน เล็งให้มันเฮ้ย
ว่าแต่เฮลิคอปเตอร์ข้างบนไม่ช่วยเราเลยแฮะ
เอ้นั่นน่ะสิ
นี่แน่ เรียบร้อยในที่สุดเราก็ชนะ
โอ้
<laughs> เจ๋งแฮะวันนี้บันนี่ชอบ
ใช่เจ๋งมากเลยทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด
ว้าว
Subscribe เป็นกำลังใจให้ชายเกิลกับบันนี่ด้วยนะอย่าบอกนะว่ามีอะไร
บันนี่ได้ประตูมิติกลับบ้าน
โอ้โอ้
ชายเกิล
กลับด้วยกลับด้วยกลับด้วย
ไปแล้วนะ
พึบ